ครับวันนี้ในส่วนของโครงการหน่วยนะครับแล้วให้ใส่เข้าไปใหม่ โลถ้าอายุมากนะครับด้านก็โบทางด้านนี้เช่นเดียว ครับ ถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำความเคารพ
เกียรติและขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณา มาพบปะประชาชนพร้อมทั้งนำบริการของส่วนราชการ มาให้บริการตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มและความปรองดองสมานฉันท์ให้ประชาชนจังหวัดนครนายกครั้งที่ 7 ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนครนายก ที่ให้องค์การบริหารส่วนตำบลศรีนาวาและสมาชิกสภาองค์การบริหาร
อาจจะต้องใช้อากาศยานบ้างรอเวลาบ้างนะครับอย่างท่าน สมชายผมเรียกพี่เปรมพี่เปรมลงป่าไม้ก็บัญชาการจนกระทั่งถึงเมื่อวานก็มากก็คือคนจังหวัดนครนายก
เลือกคนที่ท่านรักนะครับ แบบบัญชีรายชื่อนะครับนำเรียนนะครับล่วงหน้านะครับ ทั้งในเขตและนอกเขตนะครับ
ครอบครัว ที่10เด็กชาย ต่อจากนั้นนะครับทางด้าน นะครับเจ้าหน้าที่ ที่ได้อำนวยความสะดวกนะครับในระบบเครื่องเสียงแต่ด้านนายกองโพ นะครับ อิสราสุขแจ่มใส ในการขอขอบคุณประธานสำหรับการประชุม ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะ
ช่วยยกมือนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งเจ้าหน้าที่ให้ยก
ยกมือครับยกมือครับ
ที่เป็นลม